ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับเซตนี้เลยเซตช่างไฟของ Osuka นะครับราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับได้เครื่องมือโคตรเยอะเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่ชั้นแรกก่อนเลยนะครับ จะได้เป็นแท่นชาร์จ Dual Port นะครับ เป็นตัว fast charge แล้ว แล้วก็แก้วเก็บความเย็นของ Osuka นะครับ ต่อมาชั้นที่สองนะครับ จะเป็นตัวโรตารี่ไร้สายตัวท็อปนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่เขาเคลมว่าแรงขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ สี่ แอมป์หนึ่งก้อน แล้วก็แบตเตอรี่ สอง แอมป์อีก สอง ก้อนนะครับ ต่อมาดูชั้นสุดท้ายกันนะครับ เป็นกล่องโฟมเก็บเรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นที่สว่านตัวท็อปของเขาแล้วนะครับ ก็คือรุ่น แปดศูนย์สอง ตัวนี้หัวเหล็กเจาะกระแทกได้นะครับ เครื่องเจียร์ไร้สายนะครับ หยิบให้ดูทั้งแผงเลย เครื่องเจียร์ไร้สายตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม safety นะครับ จบกันที่ตัวไขควงนะครับของ Osuka นะครับ เป็นรุ่นใหม่มีโหมด เอ ไอ ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟ แอล อี ดี ข้างล่างก็จะมีแบตเตอรี่ สี่ แอมป์มาให้อีกหนึ่งก้อน รวมทั้งหมดนะครับ เป็นแบตเตอรี่ สี่ แอมป์สองก้อน แล้วก็ สอง แอมป์อีกสองก้อนนะครับสำหรับสต็อกของเรานะครับ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วครับ เหลือประมาณ สิบ กว่าชุดเท่านั้นนะครับ หมดนี้มาอีกทีประมาณมิถุนายน ย้ำอีกครั้งนะครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ประกันศูนย์ Osuka หก เดือน แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีประกันร้าน Jumbo A แถมให้อีก สาม ปี คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ